ภาพยามดอกไม้บาน ภาพรอยยิ้มของเธอ ความสุขทุกๆอย่าง ยังเก็บมันเอาไว้ เก็บอยู่ในหัวใจ ของฉัน เก็บคืนวันงดงามที่มี จดจำทุกชั่วโมงที่ดีนาที ที่เราสองคนได้สบตากัน เก็บอยู่ในหัวใจ ดวงนี้ เก็บภาพเธอคนดี ตราบนานจนแสนนาน ไว้อยู่เคียงข้างใจ ไว้เตือนคืนและวัน ที่ฉันขาดเธอ ร้องวันละเพลงนะ <laughs> ถ้าได้ไลฟ์นะฮะ ถ้าเน็ตดีพอ แบตจะหมดแล้ว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ว่างๆมาดูนิทานหิ่งห้อยนะ เหลืออีกแค่สองรอบที่ซื้อบัตรได้ สามรอบ คือวันที่ สิบเอ็ด สิบสอง ถ้าร้องต่อหน้าคงคล้องพวงมาลัย พี่บุ๋มครั้งหน้าผมไปร้อง ผมเจอพี่ผมร้องเพลงเลยนะพี่ <laughs> ร้องพวงมาลัย ขอบคุณนะครับ ป้าผู้แย่แย่แย่แปลว่าอะไรอ่ะ เย่เย่เย่ใช่ไหมคงไม่ใช่แย่แย่แย่ฮัลโหลจันจี น้อง love ของผม จันจีมาดูละครพี่ด้วยเนอะ <laughs> ครับ สวัสดีครับ โอเค ถึงเวลาที่ทุกคนควรจะต้องไปนอนแล้ว <laughs> พวงมาลัยต้องแบงค์พันเอาแล้ว แบงค์พันจริงนะ ไม่เอาแบงค์กาโม่นะ หัวตั้งไปปะภูก็มา ภูรินัทแอด underscore ภูรินัทนะฮะ เป็นเพื่อนเป็นเจ้าของโรงแรม ที่กำลังก่อสร้างอยู่ที่ประตูน้ำมาอุดหนุนกันได้นะครับ ฮะพี่หมอสวัสดีครับ ร้องไปแล้วอ่ะพี่หมอ ร้องเพลงไปแล้วอะครับ โอเค โอเค ไปนอนกันดีกว่าเนาะทุกคน ขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดีมีชัยนะฮะ ปีนี้ปีใหม่ของจีนแล้ว รวยรวยเฮงเฮงเย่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  ขอให้ทุกคน happy ดีดานะครับ มีเงินใช้ไม่ขาดมือนะฮะ <laughs>
ลืมว่าจะไปนอนใช่ไหม ใช่พี่ ไปอาบน้ำก่อนนะครับทุกท่าน เดี๋ยวไว้มาร้องให้ฟังใหม่นะพี่หมอ ดูตาผมดิ ตุ๋ยขนาดนี้ ฝันดีครับทุกคนครับ จุ๊บจุ๊บ น้องแตงเพิ่งมาแตงโม จุ๊บจุ๊บฝันดีนะทุกคน ไปนอนแล้วนะ อาบน้ำแล้วทุกคน ต้องสระผมได้ใช่ไหม จริงๆวันนี้เขาถือว่าห้ามสระผมนะ แต่ ผมคงไม่ไหวอ่ะ คงขอสระเนาะ ใครอยากมาเจอตัวจริงนะฮะ อย่าลืมมาจองตั๋วนะ ที่อ่าที่ทานหิ่งห้อย The Musical นะ วันที่ สิบเอ็ด สิบสอง เจอกันหลังละครเลิกครับ บ๊ายบาย ฝันดีทุกคนครับ เอ็นแล้ว น้องกบ บ๊ายบาย